รอดตายแล้วครับผม ตอนนี้รถจอดสนิทแล้วนะครับ ทุกท่าน รอดตายกันแล้วครับ ตอนนี้พ่อกับลูกโอ้ยฝากชีวิตไว้กับแม่ อ่ะนี่เป็นประสบการณ์นะครับ เมียขับรถให้ขี่ครั้งแรกนะครับผมนี่คือการหัดขับรถครั้งแรกเฮ้ยนกตัวนี้มันอยากตาย มีความหนาหวาดเสียวเล็กน้อยโอ้ชิลมากเลย คนนั่งนี่เก่งกันแล้ว ดูจากลูกสาวลูกสาวเก่งมาก จากขี้ดื้อนี่นิ่งไหม เฮ้ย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 มันมุ่นอะไรขนาดนี้เนี่ย ดูกระจกฝั่งนี้ด้วย โอ้ยเขาปาเขาปาเขาปา เฮ้ยไม่ได้เบอร์นะนี่ เฮ้ยเฮ้ยมันริมเกินไปหรือเปล่า เวลาขี่ชิดๆป่านี้ได้ดูกระจกฝั่งนี้บ้างไหม
บ่ได้เบิ่งเลย
นานว่าละตัว มันสิหมุนป่าอยู่แล้ว สังเกตน้ำเนี่ยฝั่งนี้ก็ขึ้นริมทางนี้ เออเนี่ยดูกระจกดิเห็นไหมเนี่ย
ได้อยู่ตรงนี้นะ แต่ที่ผ่านมาเราไม่ได้ดูเลย
ที่ผ่านมาไม่ได้ดูเลย เอ้ยงามไหม เอ้ยทางนี้โอ้ย ไฟลงไฟเลี้ยวไม่รู้จักเปิดเลย ดูตรงนั้นนะมันมีอันนั้นนะมีปูน ลุ้นระทึกนะครับ ใส่เกียร์ว่าง
เกียร์ว่างคือตรงกลางเนาะ
ใช่ดึงเบรกมือโอเค
ปล่อยได้เลยทุกขา
ใช่ เราตายแล้วครับผม ตอนนี้รถจอดสนิทแล้วนะครับ ทุกท่าน รอดตายกันแล้วครับ ตอนนี้พ่อกับลูกโอ้ยฝากชีวิตไว้กับแม่
พ่อเขาจะได้มึงลง ยืดข้อสอง